สวัสดีครับ ผม Dr.Buu ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ ช่วงปิดเทอมให้กับเด็กๆครับผม กิจกรรมนี้มีชื่อว่านวัตกรรม 4.0 เป็นเรื่อง Internet of Things ครับเป็นเรื่องของการที่เราเด็กๆจะฝึกเด็กๆเขียนโค้ดโดย Python นะครับ โดยใช้ Python ครับผม กิจกรรมมีอะไรบ้างก็คือกิจกรรมก็คือจะปูพื้นฐานเรื่องนวัตกรรม 4.0 หรือเอาเทคโนโลยีติดต่อกับอินเทอร์เน็ตทั้งหลาย โดยการที่เราจะปิดเปิดไฟทางโทรศัพท์ได้ แล้วก็สั่งงานให้ 7 Segment ผ่าน Smartphone ที่เราเกิดขึ้นที่เราเอาไปใช้งาน Smartphone ของนักเรียนแล้วครับ แล้วก็ติดตั้งระบบที่เราเรียกว่า ติดตั้งระบบเตือนภัยผ่าน Line ครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Line ของเรา อ้าว มาทำอะไรบ้าง เวลานักเรียนมาค่ายนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ช่วง ช่วงเช้าก็จะให้เด็กได้เรียนรู้เรื่อง Node MCU 8266 ครับผม ก็คือ node ตัวนี้ node ตัวนี้ และอีกอันก็คือเรียนรู้เรื่องภาษา Python เป็นพื้นฐานของมัน แล้วก็ฝึกเขียนโค้ดกันเลยครับ เรียนรู้เรียบร้อยแล้ว เขียนโค้ดเลย สั่งงานเลย สั่งงานแล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะเขียนโค้ดสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆ เราได้ยังไง ช่วงบ่ายก็เรียนรู้เรื่องสั่งงานผ่านเซ็นเซอร์ นะใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ โดยใช้ Python เขียนให้สั่งงานเซ็นเซอร์ สั่งงาน LED สั่งงานมอเตอร์ไฟมอเตอร์ต่างๆ ให้มันขับเคลื่อนนะหลังจากนั้นก็มาสร้างนวัตกรรมครับ โดยการสั่งงานผ่าน Smartphone ให้เด็กเนี่ยสามารถเขียนเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์มือถือหรือ Smartphone ของนักเรียนได้ตัวอย่างนะครับนี่ อันนี้ไฟติดอยู่นี่ไฟติดอยู่นะครับ ผมปิดไฟก็ใช้ Smartphone อันนี้ปึ๊บปิดไฟไฟก็ปิด เปิดปั๊บไฟก็เปิด เด็กๆก็จะได้แบบนี้แหละครับ ก็สามารถทำงานผ่านสามารถเขียน coding ให้สามารถเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์มือถือของนักเรียนเองได้ ปิดไปเปิดไฟนะครับ มาวันนี้ก็จะได้เรียนรู้สิ่งพวกนี้กลับไปพร้อมกับ LINE เตือนผ่าน LINE ด้วยติดต่อใช้ Python เขียนเลย ภาษา Python เขียนให้เด็กเนี่ยสามารถสร้างระบบเตือนผ่าน LINE ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่อง Node MCU ครับเด็กๆก็เรียนรู้เรื่องตอนเช้า นี่ภาษา Python เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องภาษา Python ว่าเอา Python ไปใช้งานยังไงอันนี้ก็คือเอาไปต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนี่ก็คือติดต่อผ่าน LINE ใช้ Python ติดต่อให้มันเป็น Line Alarmment ก็ได้นะ อุปกรณ์ต่างๆ ผมก็เตรียมให้ทุกวันทุกคนเด็กทุกคนเลย อันนี้ เรื่องนี้ต้องการอยากให้เด็กเนี่ยรู้ว่าในอนาคตเทคโนโลยีพวกนี้มันจะเข้ามาหาตัวนักเรียนและนักเรียนต้องใช้งานเป็น แล้วก็ประยุกต์ใช้งานเป็น เพราะผมเชื่อว่าอนาคตศาสตร์เดียวคงเอาไม่อยู่ แล้วพบกันนะครับ 14 21 22 มีนาคม ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง บ๊ายบายโรเบิร์ต หุ่นยนต์ครับ สวัสดีครับ